สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวมิถุน คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปความรักนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม 2568 เราจะไปดูกันว่าพลังงานของคุณจะเป็นยังไงนะคะ ถ้าตรงคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปของคุณค่ะ ก่อนที่จะไปเปิดไพ่กันนะคะแม่หมอก็ขออนุญาตสักครู่หนึ่งในเรื่องราวของความหอมนะช่องของแม่หมอเนี่ยก็จะมีนะคะ น้ำหอมที่หอมมากๆ มี พลังงานความหอมที่ มีคุณภาพนะคะ บอกได้เลยว่าระดับพรีเมียมค่ะ เป็นกลิ่นมะลินะคะ วันนี้ที่แม่หมออยากนำเสนอนะคะ เป็นกลิ่นที่คุณสามารถใช้เป็นน้ำหอมประจำตัวได้ หรือคุณจะฉีดห้องพระหิ้งพระบูชาพระนะคะแม่หมอบอกได้เลยว่านะคะว่ากลิ่นจัสมินเนี่ย แบรนด์ดังๆเนี่ยเขาก็เอาไปทำกันนะ แล้วก็ขวดหนึ่งเนี่ยโอ้หลายพันเลยนะคะ แต่ของแม่หมอ 100 ml เพียง 799 บาทนะคะ เป็นราคาที่คุณจับต้องได้ และคุณภาพบอกได้เลยว่าพรีเมียมแน่นอนค่ะนะคะ ใครที่สนใจรายละเอียดแม่หมอแปะไว้ใต้คลิปนะคะ ส่วนใครที่งบน้อยนะคะ แม่หมอก็จะมีขนาด 10 ml นะคะ ราคา 199 บาท เป็นราคาที่จับต้องได้อย่างแน่นอนค่ะนะคะ 3 กลิ่นขึ้นไปนะคะ ส่งฟรี เพราะจริงๆ แม่หมอมีหลายกลิ่นนะ ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นมะลินะคะแล้วก็จะมีเป็นลีลาวดีนะคะ มีดอกปีบหรือกาสลองโอ้มีหลายกลิ่น คุณสามารถลงไปดูได้นะคะ ใต้คลิปของแม่หมอได้แปะรายละเอียดเอาไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ description นะคะ โอเคค่ะ ไปดูพลังงานกันนะคะ พลังงานของชาวมิถุนค่ะ เป็นยังไงบ้างคะความรักของคุณในช่วงนี้ ห้าไม้เท้า The Devil นะคะ The Tower แล้วก็ราชินีถือดาบค่ะ 9 ดาบค่ะ ก็เป็นพลังงานความรักที่ค่อนข้างที่จะตึงเครียด แล้วก็มีความขัดแย้งกันเหมือนกันนะคะ แต่สำหรับใครที่เข้ามาฟังคลิปของแม่หมอ แล้วคุณบอกว่าโอ้แม่หมอช่วงนี้ความรักดี หวานโรแมนติกมาก คลิปนี้อาจจะไม่ใช่คลิปของคุณนะคะ ความรักดีก็ดีอยู่แล้ว สมมติว่าคุณเข้ามาฟังคลิปนี้แม่หมอพูดอย่างนี้อย่ากังวลใจไป เพราะว่านี่คือสถานการณ์ปัจจุบันถ้าไม่ใช่แปลว่าไม่ใช่คลิปของคุณนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าตอนนี้นะคะ คุณกับคนที่คุณรัก มีปัญหากันนะคะ ค่อนข้างที่จะขัดแย้งกันมากๆ ไม่ค่อยลงตัวทะเลาะกันเพราะอะไรรู้ไหมคะ The Devil เนี่ยมันคือพลังงานของความหึงหวง พลังงานของคนที่แบบบางทีไม่มีเหตุผลนะคะ เอาแต่อารมณ์ของตัวเองเป็นใหญ่ ซึ่งแม่หมอมองว่า อาจจะเป็นตัวของคุณเองก็ได้นะคะ ชาวมิถุนหรืออาจจะเป็นคู่ของคุณก็ได้นะ ซึ่งพลังงานนี้ โอเค คำว่า Tower เนี่ยบางทีเนี่ยมันทะเลาะกันมันพังทลายเนาะความรักมันเหมือนพังทลายมันเกิดจากสาเหตุของความหึงหวงนะความหึงหวงมันเกิดจากสาเหตุ การที่บางทีเนี่ยอาจจะเป็นอารมณ์และความรู้สึกของคุณนะคะที่แบบ เจ้าระเบียบมากจนเกินไปเนาะมากมากจนเกินไปคือต้องการ ควบคุมชีวิตของเขาทั้งหมดก็เป็นไปได้อันนี้แม่หมอขออ่านตามไพ่นะถ้าไม่ใช่ตรงกับคุณเนี่ยคุณบอกว่าอุ้ยคุณดีนะคุณเขาต่างหากที่เป็นฝ่ายทำคุณอะไรอย่างเงี้ยอันนี้พลังงานก็อาจจะสลับกันได้นะคะแต่ถ้าแม่หมออ่านตามนี้นี่คือพลังงานของคุณแม่หมอก็ขออ่านแบบตรงไปตรงมานะบางครั้งราชินีดาบเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของในเรื่องของการเอาแต่ใจตัวเองนะทั้งหึงทั้งหวงทั้งแบบ ไม่ได้มีความอ่อนโยนนะคะไม่ได้แบบ คือยังไงอะทุกคนแหละไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ ชอบความรักแบบนะดูแลเอาใจใส่พูดจากันดีๆแล้วก็มีเหตุมีผลแต่อันนี้มันเหมือนกับเจ้าตัวเนี่ยนะเอาอารมณ์เป็นใหญ่เลยเนาะเอาแต่ใจตัวเองจะต้องทำในแบบนี้แบบนั้นฉันจะต้องเป็นคนที่ควบคุมทุกอย่างฉันจะต้องรู้เรื่องของเธอทุกอย่างแล้วก็คุยกับใครก็ไม่ได้ไม่มีเหตุไม่มีผลหึงนะตะบี้ตะบันหึงเลยอะไรแบบนี้มันก็อาจจะเป็น energy ที่ไม่ค่อยดีมากๆไม่ค่อยดีนะคะทีเนี้ยยังไงอะ พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ความรักมันก็พังพังแล้วยังไงอะคนที่เครียดคือใครอะก็คือคุณจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกแบบนี้ความเครียดเนี้ยมันก็ตกอยู่ทั้งสองฝ่ายนะตัวของคุณเองก็เครียดเพราะไม่มีใครอยากตกอยู่ภายใต้อำนาจของใครนะคะไม่มีใครอยากจะถูกควบคุมหรอกแม้กระทั่งตัวของคุณเองคุณก็ไม่อยากจะถูกควบคุม เพราะฉะนั้นณตรงจุดนี้ แม่หมอมองว่าการให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด คือการให้เกียรติคุณเองก็ต้องให้เกียรติเขาแล้วก็เมื่อเราให้เกียรติเขาเขาก็ต้องให้เกียรติเราเรายิ้มกับเขาเขาก็ต้องยิ้มกับเรานะคะลองดูก็ได้นะอย่าไปจัดระเบียบอย่าไปควบคุมชีวิตของเขา โทรศัพท์อะไรแบบนี้โอ้จะต้องรื้อต้องค้นกระเป๋าสตางค์คือมันต้องรื้อหมดอะไรแบบเนี้ยบางทีมันอาจจะไม่มีอะไรก็ได้แต่แม่หมอก็เข้าใจนะว่าคนที่คุณคบหาอยู่เขาอาจจะเป็นคนเจ้าชู้มากๆอาจจะเป็นคนชอบดื่มชอบกินชอบเที่ยวอาจจะเป็นคนที่แบบว่าไว้ใจไม่ได้เลยคุณจะต้องตามเช็ดทุกอย่างต้องแบบ คือควบคุมทุกอย่างคือจริงๆถ้าความรักประมาณนี้นะถ้าไม่มีความสุขนะ เราอย่าไปอยู่ตรงจุดนั้น เอาตัวเองออกมาดีกว่า เพราะว่ามันทำให้ชีวิตมันเครียดนะคะมันเครียดถ้าเราเจอคนแบบนี้เราอย่าไปพยายามว่ามันจะต้องดีทำไมเธอต้องทำแบบนี้แบบนั้นคือทุกอย่างเนี่ยมันต้องจบที่ตัวเราเองอย่าไปอยู่กับความสัมพันธ์แบบนี้นะคะอันนี้ก็แม่หมออ่านตามพลังงานไพ่เลยนะเพราะสุดท้ายแล้วคุณก็เครียดเขาก็เครียด แล้วคุณก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงคนที่ นิสัยแบบนี้มันเปลี่ยนยากนะคะถ้าเราพยายามอย่างดีที่สุดแล้ว จริงๆในลักษณะอย่างเงี้ยเราอาจจะแบบรู้สึกเหมือนกับว่าอยากจะพาความสัมพันธ์นี้มันไปต่อให้ได้จะต้องดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้ามันไม่ดีขึ้นก็อย่าไปฝืนอ๋อนะคะก็จะประมาณนี้เนาะ energy ของคุณคือเครียดคืออยากจะให้เป็นไปอย่างใจคุณเขาจะต้องกลับตัวกลับใจเขาจะต้องดีเขาจะต้องเลิกเจ้าชู้จนบางทีบังคับจนความสัมพันธ์เนี้ยมันแตกสลาย มันพัง โอเคค่ะแม่หมอขอเช็คความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขานิดนึงก็แล้วกันนะชาวมิถุน ขอเช็คความรู้สึกของคุณที่มีกับเขานะคะ Judgment The Magician คุณอยากให้เกิดปาฏิหาริย์เนาะคุณอยากให้เขากลับมารักคุณ อันนี้เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะจบหรือเลิกลากันไปหรืออาจจะแยกออกจากกันแล้วด้วยซ้ำไป Tower เนี่ยเกิดจากอารมณ์และความรู้สึกที่บางทีเนี่ยบางทีมันก็ขาดเหตุผลได้เหมือนกันนะคะบางทีคู่ของคุณก็อาจจะเป็นคนดีก็ได้เขาอาจจะเป็นคนที่แบบว่าก็ไม่ได้อะไรแต่บางทีอารมณ์และความรู้สึกของคุณเนี่ย เกิดจากความหึงหวงก็ได้นะคะก็แล้วแต่ทีนี้อารมณ์ของคุณตอนนี้ความรู้สึกของคุณตอนนี้มันเหมือนกับว่าได้ทำอะไรไปแล้วเนี่ยมันเหมือนกับพอใช้อารมณ์รุนแรงไปแล้วใช่ไหมพอสักพักหนึ่งเนี่ยรู้สึกตัวเฮ้ยรู้สึกว่าเราก็ทำรุนแรงเกินไป ทุกครั้งเลยอาจจะบ่อยๆก็ได้นะทำรุนแรงเกินไปรู้สึกเหมือนกับว่า ควบคุมอารมณ์ไม่ได้นะ Judgment มันเหมือนกับการได้พิจารณาน่ะการได้ตัดสินเมื่อเรื่องมันเกิดไปแล้วการได้ตื่นรู้ว่าเราก็ผิดไปเนอะอะไรอย่างเงี้ยนะหลังจากที่เกิดเรื่องราวไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณอยากจะ มีปาฏิหาริย์มีปาฏิหาริย์คือบางทีเนี่ยคุณอาจจะออกตามหาเขาเขาอาจจะไม่อยู่กับคุณแล้วด้วยซ้ำไปเนี่ยคนเนี้ยคนที่คุณคบอยู่อาจจะเป็นชาวมังกรนะคะหรืออาจจะเป็นชาวเมษชาวสิงห์พิจิก กุม อาจจะเป็นธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะธาตุน้ำ ธาตุลมนะคะ แม่หมอรู้สึกว่า energy ของคุณนะคุณออกตามหาหรือตามง้อหรือทำทุกอย่างเลยเพื่อที่จะให้เขากลับมาขอโทษนะคะขอโทษ เนาะอยากไปขอโทษซื้อ ของดีๆอะไรก็แล้วแต่นะคะไปเป็นของขวัญไปขอโทษเขา กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพยายามตามถ้าเกิดตามหาเขาไม่เจอเนี่ยเขาหนีไปเนี่ยก็กำลังตามหาเขาอยู่หรือเปล่าช่วงนี้จังหวะนี้นะคะอยากกลับมาให้เขาเนี่ยปรับความเข้าใจกันไปกันต่อนู่นนี่นั่นนะสี่ไม้เท้าเนาะอยากให้ทุกอย่างมันหวนคืนกลับมาเนี่ย6ถ้วยเนี่ย ตอนนี้คุณกำลังอยากจะไปง้อเขาอยู่ใช่ไหมอยากจะไปตามหาเขาอยู่ใช่ไหมไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนใช่ไหมประมาณนี้ไหมความรู้สึกของคุณนะคะ ขอให้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นก็แล้วกันเนาะแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะคะตอนนี้ไปเช็คเขาก่อน อารมณ์และความรู้สึกของเขาเป็นยังไงณตอนนี้ถ้าใครพลังงานตรงอยากเช็คดวงส่วนตัวรายละเอียดแม่หมอแปะไว้ใต้คลิปแล้วนะ ไปดูความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณนะคะ ลดอารมณ์ความหึงหวงลงมาหน่อยนะคะ ความเจ้าระเบียบ ความเป๊ะ ความเป็นเจ้าของอะไรเงี้ย จริงๆแม่หมอแบบรู้สึกว่ามันไม่มีใครเป็นเจ้าของใครอะค่ะนะ ประมาณนี้เนาะ เราอยู่ด้วยความเข้าใจด้วยเหตุด้วยผลดีกว่าเนาะ ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณนะคะ The Wheel of Fortune 6 ไม้เท้า The Fool The High Priestess แล้วก็จะเป็น 5 เหรียญ เขาคงไม่ไหว อันนี้แม่หมอขอพูดตรงๆเลยนะ เขาไม่น่าจะไหวกับคุณแล้วอะ ทีเนี้ยพลังงานที่แม่หมออ่านเนี่ยอาจจะเป็นพลังงานแบบสลับกันได้นะ สลับขั้วกันได้นะคะอ่ะ เขาไม่ไหวแล้วเนี่ยเขาไม่ไหวกับคุณแล้ว คือ มันรบกันมาเยอะแล้วหัวร้างข้างแตกกันมาเยอะแยะมากมาย เวลารบกันทีอะไรกันทีเนี่ย มันเสียหายทั้งด้านการเงินการทองเศรษฐกิจนู่นนี่นั่น คือมันทำให้ มันเสียสุขภาพจิตอะการงานอะการงานก็ มีผลกระทบหมดเลยทางด้านการงานการเงิน แล้วก็หัวร้างข้างแตกกันเนี่ยตีกันหรือเปล่าเนี่ยประมาณนี้เนาะเขาไม่ไหวแล้วนะ รู้สึกว่าเขาอยากจะออกจากชีวิตของคุณนะคะ อยากอิสระแล้วตอนนี้นะ ตอนนี้เขาอยากจะไปแบบสร้างอนาคตนะ สร้างความมั่นคงเนี่ยกับใครไม่รู้อะแม่หมอไม่รู้นะ ใครก็ไม่รู้เนี่ย เข้ามาเนี่ยมีคนเข้ามาคุยให้เป็นที่ปรึกษา แต่อาจจะยังไม่ได้ถึงขนาดคบหานะ แต่อาจจะมีที่ปรึกษาที่ดี บางทีเนี่ยอาจจะไปดูดวงก็ได้นะเนี่ย อาจจะไปดูดวงกับคนคนหนึ่ง แล้วก็อาจจะได้คำแนะนำนะคะ ที่ฮีลใจเขามากๆ ที่ทำให้เขาเนี่ย สามารถที่จะตัดใจนะคะ ออกมาจากชีวิตของคุณได้ แล้วก็ ตอนนี้เขากำลังมุ่งหน้าไป สู่อนาคตที่ดีงาม การทำงานของเขาด้วยตัวของเขาเอง ประสบความสำเร็จด้วยตัวของเขาเองนะคะ ต้องการความอิสระแล้วตอนนี้นะ คนนี้เป็นที่ปรึกษาที่ดีเลย เป็นที่ปรึกษา เป็นคนที่ให้คำแนะนำ เป็นคนที่ฮีลใจ เป็นคนที่แบบชี้แนะนำแนวทาง อาจจะเป็นหมอดู อาจจะเป็นเพื่อนสนิท หรืออาจจะเป็นใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาทำให้ชีวิตของเขาเนี่ย ผ่านสถานการณ์ช่วงนี้ไปได้ ถ้าถามว่าลึกๆคนนี้เขารักคุณไหมอะแม่หมอเปิดให้นะคะ เขารักคุณไหมชาวมิถุน ลึกๆแล้วเขารักคุณไหม Queen of Cups เอาจริงๆนะ ไพ่เปิดออกมานี่นะ แม่หมอยืนยันเลยนะคะว่าเขารักคุณ ถ้าคุณจะเป็นราชินีถือถ้วย ถ้าคุณจะเป็นคนที่อ่อนโยนไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายนะ ที่แม่หมอพูดเนี่ยคุณจะเป็นใครก็ได้นะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่อ่อนโยน อ่อนหวาน เป็นพ่อบ้าน เป็นแม่บ้านนะคะ เป็นคนที่น่ารัก อบอุ่นใจดี พูดเพราะ เอาใจใส่ แล้วก็เชื่อใจ ให้พื้นที่กันให้เกียรติกันถ้าคุณเปลี่ยนตัวเองได้นะโอ้โหเนี่ยนะเขาโคตรที่จะรักคุณเลยค่ะชาวมิถุนนะแต่เขาน่าจะพิจารณาแล้วแหละว่าบางครั้งความรักอย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะทำให้ไปต่อได้หรือสามารถมีความสุขได้ถ้าคุณไม่เปลี่ยนแปลงตัวเอง เนาะถ้าคุณไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะก็ขึ้นอยู่ว่าคุณจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ไหมแม่หมอยืนยันการันตีเลยว่าเขารักคุณนะทีนี้ แนวโน้มในเดือนพฤษภาคมเนี่ย ถ้าคุณพยายามตามหาเขาใช่ไหมเนี่ยคือความรู้สึกของคุณ คุณพยายามตามหาเขาคุณพยายามที่จะกลับไปง้อเขาแล้วก็อยากจะมาปรับความเข้าใจกันเพราะฉะนั้นมาดูแนวโน้ม ใครที่ตรงนะ มาดูแนวโน้มนะคะว่าปาฏิหาริย์จะมีจริงไหมคุณกับเขา จะได้กลับมารักกันไปต่อกันไหมหรือทุกอย่างมันจะจบ6ดาบ7ถ้วย8ไม้10ดาบ8ถ้วย บอกก่อนเลยนะคะว่าไพ่เนี่ย ตอบคำถามได้อย่างชัดเจนมากๆแม่หมอไม่ต้องขยายไพ่เลยนะคะถึงเขาจะรักคุณนะคนเนี้ย เขาไม่มีทางกลับมาแล้วเพราะอะไรรู้ป่ะเขา move on ออกจากคุณไปแล้วแล้วตอนนี้ชีวิตของเขานะคะมีทางเลือกเยอะแยะมากมายเลย แต่ถ้ามันสลับขั้วกันเนี่ยถ้าคุณเจอสถานการณ์แบบนี้แม่หมอก็เชื่อคุณไม่กลับมาแล้วถ้าเป็นคุณนะถ้าคุณเจอความรักแบบที่แม่หมอพูดไปนะถ้ามันสลับขั้วกันนะแต่อันนี้แม่หมอขอพูดถึงเขาก็แล้วกันนะเขาออกไปจากชีวิตของคุณแล้วเขามีตอนนี้เขามีตัวเลือกมีทางเลือกเยอะแยะมากมายไปหมดเลยแล้วชีวิตของเขาเนี่ยกำลังเจริญรุ่งเรืองกำลังก้าวหน้ากำลังทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันดีเลิศ ชีวิตไปได้สวยเพราะฉะนั้น10ดาบคือการถ้าเขากลับมาเนี่ยเขาเจ็บปวดแน่นอนเขารู้สึกว่าเขาไปต่อคุณไม่ไหวแล้วนะคะมันเจ็บเพราะฉะนั้น8ถ้วยนี่คือการหันหลัง ต่อให้คุณง้อเขาต่อให้คุณ เจอเขานะสมมติว่าถ้าคุณเจอเขาแล้วคุณแบบยกแม่น้ำทั้ง5ยกความดีทุกสิ่งทุกอย่างมาเนี่ยเขาก็ไม่สนใจเขาไปเลย นะเขาไปเลย แล้วคนคนนี้นะคะจะเป็นชาวกรกฎก็ได้นะคะเขาไปเลยนะเขามีแนวมีเกณฑ์นะคะเดินทางไกลด้วยนะเนี่ยไปอาจจะไปต่างประเทศไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศแบบไปเลยอะไปแบบไม่กู่ไม่กลับเลยนะเดินทางไกลอาจจะมีแนวทางนะคะไปทำงานต่างประเทศไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ต่างประเทศด้วยนะประมาณนี้เลยค่ะ ถ้าเขาบอกคุณได้ในตอนนี้นะคะชาวมิถุนเขาอยากบอกอะไรกับคุณคะ ข้อความจากเขาถึงคุณค่ะ ข้อความจากเขาถึงคุณนะคะ ก็ดูแลตัวเองดีๆนะคะ เขาก็อยากจะให้ชีวิตของคุณเนี่ยได้เจอกับสิ่งที่ดีเนาะ จริงๆชีวิตของคุณก็ดีอยู่แล้วแหละ ดีทุกอย่าง เขาอาจจะบอกว่าเขาอาจจะไม่ดีพอสำหรับคุณก็ได้นะคะไพ่ใบนี้นะคะ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้บอกว่าคุณแย่อะไรหรืออะไรหรอกนะคะ แต่เขาอาจจะทนในเรื่องของความหึงหวง ความเจ้าระเบียบของคุณไม่ได้ แต่เขาก็มองว่าคุณก็เป็นคนที่น่ารักคนหนึ่งนะคะ เขาอาจจะบอกว่าคุณเป็นคนที่ทุกอย่าง perfect หมดเลยนะ อาจจะแค่เรื่องเดียวนี้แหละที่เขาไม่สามารถทนคุณได้นะคะ ถ้าคุณปรับตัวนะ คุณอาจจะได้เจอสิ่งที่ดีกว่ารักที่ดีกว่าก็ได้นะหนึ่งข้อความนะคะ ปล่อยเขาเถอะค่ะ เนาะ เพราะว่าเขาอยู่กับคุณน่ะ เขาทุกข์ทรมานใจ เขาไม่มีความสุขเลย เขาอยากให้คุณปลดปล่อยเขาแล้วก็ลืมเขานะคะ เขาก็น่าจะ มีหนทางของเขาแล้วล่ะ อย่ายึดติดกันและกันเลย การที่ยึดติดกันมากเนี่ย เขารักคุณนะ เราก็เชื่อว่าคุณก็รักเขามาก แต่การยึดติดกันมากจนเกินไปเนี่ย มันทุกข์ทรมาน นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณค่ะ จงโฟกัสที่ตัวเองนะคะ บอกให้คุณดูแลตัวเองให้ดี โฟกัสที่ตัวเอง ถ้าคุณเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ คุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ คุณจะเป็นคนที่ดูดี ชีวิตของคุณยังมีความหวังนะคะ ความหวังก็คือคุณอาจจะได้เจอคนที่คู่ควรกับคุณ เหมาะสมกับคุณ เพราะคุณไม่ได้มีอะไรที่ไม่ดีเลยนะ ชีวิตของคุณอ่ะ เขาบอกว่าคุณเพียบพร้อม คุณ perfect ทุกอย่าง แล้วก็ เจ็ดดาบ ข้อความนี้สำคัญมากเลยนะ ไม่ว่าจะคบกับใครก็แล้วแต่นะคะ สิ่งหนึ่งเนี่ยคืออยากให้คุณไว้วางใจ อย่าคิดมาก หรืออย่าอยู่ด้วยกันแบบหวาดระแวง แบบไม่ไว้ใจกัน ไม่ไว้ คือไม่ว่าคุณจะมีรักครั้งไหนก็แล้วแต่ครั้งใหม่ก็แล้วแต่นะคะ อย่าหวาดระแวง อย่าคิดเยอะ อย่าคิดมากจนเกินไป อย่าคิดว่าเนี่ย คือเขาเวลาที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันเนี่ย ถ้าคุณจินตนาการว่าเขาจะไม่แบบซื่อสัตย์กับคุณหรืออะไรอย่างเงี้ย มันทำให้คุณเกิดอารมณ์และความรู้สึกแบบนี้ สิ่งเนี้ยคุณควรต้องควบคุมแล้วก็ต้องไว้ใจนะคะ ไม่ว่าจะใครก็แล้วแต่นะคะขออีกหนึ่งข้อความค่ะ จงเข้มแข็งแล้วก็เด็ดเดี่ยว แล้วก็ ให้รับรู้นะคะว่า เขาเองก็ต้องตัดใจเข้มแข็งแล้วก็เด็ดเดี่ยวเหมือนกันที่จะก้าวออกไปจากตรงนี้นะคะ เอาเป็นว่าก็ถ้าพลังงานตรงก็ถือว่าเป็นบทเรียนให้กับคุณกันแล้วกันนะคะ เผื่อว่าคุณจะมีรักครั้งใหม่นะแม่หมอขอเปิดไพ่ Romance Angel ให้กับคุณนะคะ ชาวมิถุน อยากบอกอะไรกับคุณคะ ก็ ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่า บางครั้งในเรื่องราวของความสัมพันธ์เนี่ย อาจจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องราวของความรักอาจจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเงิน ตัวของคุณเองคุณได้ไพ่ราชินีเหรียญ บางครั้งเนี่ยคุณอาจจะมองว่าเขาเนี่ยนะเขาเนี่ยหรือจะใครก็แล้วแต่นะคะที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ย สมมุติว่าในเรื่องของการเงินการทองเนี่ยเขาสู้คุณไม่ได้ เขาอาจจะ มีในเรื่องของการเงินการทองที่ด้อยกว่าคุณ แต่การที่คุณมีเงินเยอะมากมายกว่าเขาแบบเนี้ย มันก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไปแบบ คือโอเค คุณอาจจะช่วยเหลือ support แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไปเป็นเจ้าชีวิตของเขาได้นะคะ คือความรักไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่นะคะ มันคือการให้เกียรติกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเอาเรื่องเงินเนี่ยมาตัดสิน เงินเนี่ยมันซื้อความรักไม่ได้ ก็อาจจะประมาณนี้นะคะ คือสมมุติว่าถ้าคุณพอใจใครสักคนหนึ่งที่คุณจะรักใครสักคนหนึ่งแล้วเขามีปัญหาทางด้านการเงินแล้วคุณสามารถช่วยเหลือได้ มันก็อาจจะเป็นการช่วยเหลือที่แบบ ด้วยความเต็มใจนะคะ บางครั้งพอให้เงินให้ทองไปแล้วเนี่ย แล้วจะไปควบคุมชีวิตเขาทุกอย่างมันก็ไม่ได้ อันนี้อยากให้คุณได้พิจารณานะคะ บางครั้งก็อาจจะต้องเปลี่ยนแปลงความคิดสมัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือจริงๆถ้าคุณ ไม่อยากจะแบบว่าเหมือนกับว่าถ้าคุณแบบ ช่วยเหลือทางการเงินเข้าไปแล้วคุณจะต้องคิดมาก คุณจะต้องอะไรแบบนี้ คุณก็ไม่จำเป็นต้องช่วยเหลือก็ให้คบกันไปนะคะ ให้เปิดใจคุยกันในแบบที่ไม่ต้องเอาการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้ คุณจะได้สบายใจ เพราะว่าคุณค่อนข้างที่จะเป็นคนที่เซนซิทีฟหรือว่าคิดมาก คิดเยอะ คิดเล็กคิดน้อยอะไรอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวคุณจะได้เจอ soulmate คุณจะได้เจอเนื้อคู่ของคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดพลังงานนี้ตรงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คุณต้องพิจารณา ต่อให้คุณเจอ soulmate แต่ถ้าสมมติว่าคุณยังไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยสิ่งเดิมๆเนี่ยพลังงานเดิมๆเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นซ้ำอีกนะคะ soulmate ของคุณก็อาจจะอยู่ในชีวิตของคุณได้ไม่ยาวนาน เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่คุณต้องคิดเนาะ โอเค แต่ถ้าสมมุติว่าในอนาคตนะคะ คุณได้เจอกับคนที่เคมีตรงกัน เข้ากันได้ทุกเรื่อง เข้ากันได้ดีเนี่ย แม่หมอก็มองว่า ก็ดีนะคะ ก็ดี คุณอาจจะไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเลยก็ได้ คุณอาจจะได้เจอกับคนที่คุณรู้สึกสบายใจ อยู่ได้แล้วคุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง อยู่ได้แล้วเขาอาจจะ ให้คุณแบบได้ทุกอย่าง แบบคุณอยากจะหึง อยากจะหวง คุณอยากจะให้เขาอยู่ในระบบระเบียบอะไรของคุณ อยากให้เขาอยู่ในโอวาทของคุณทุกอย่างเลยเนี่ย อาจจะมีคนที่ ยอมคุณได้ทุกอย่าง เข้ากันกับคุณได้ทุกอย่างก็ได้ในอนาคต ก็เอาเป็นว่า แม่หมอก็ถ้าคุณได้เจอกับคนคนนี้ที่เคมีเข้ากัน คุณอาจจะไม่ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเลย อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกคือว่า ตัวของคุณเองเนี่ย ถ้าได้ support นะได้ support ก็ลดในเรื่องของความเป็นแบบเขาเรียกว่า จะต้องอยู่ในโอวาทของฉันหรือว่าการควบคุมการให้พื้นที่อะไรเงี้ยคือต่อให้คุณเจอคนที่เคมีเข้ากันก็จริงนะคะ แต่การให้เกียรติหรือการให้พื้นที่การไว้วางใจกันเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะมันจะไม่ได้มีปัญหาในอนาคตเนาะโอเคนะคะคุณจะได้เจอ soulmate และเจอคนที่เคมีเข้ากันไปกันได้ด้วยดีเพราะฉะนั้น รักครั้งใหม่ของคุณเนี่ย เป็นรักที่คุณควรจะต้องดูแลเขาไว้ให้ดีๆเนาะก็อาจจะต้องปรับ energy ตัวเองสักนิดนึงนะคะชาวมิถุนเอาเป็นว่าคนเนี้ยคนเดิมเนี่ยอาจจะไม่มีทางหวนกลับมาแล้วเพราะเขาไปไกลแล้วแต่คุณรอที่จะเจอ soulmate ของคุณดีกว่าน่าจะดีกว่านะคะโอเคค่ะแม่หมอเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดแม่หมอแปะไว้ใต้คลิปแล้วนะคะ